อันนี้ก็จะเป็นการฝังเชื้อเห็ดระโงกนะครับ แบบดอกแก่นะฮะ นี่ครับ ที่เห็นนี่ก็คือต้นยางนานะครับ อายุ ต้นนี้อาจน่าจะอายุ สี่ปีนะครับเนี่ย สี่ปีนะครับ สี่ปีเต็มเลยเดือนนี้ เฮาก็จะลงเชื้อเห็ด <coughs> อ่าที่เฮาได้เห็ดระโงกแก่นะครับนี่ฮะ เห็ดระโงกแก่ จัดนะครับเฮาจะทำการฝังนะครับ ฝังเนี่ยก็คือว่าเฮา ก็จะฝังห่างจาก โค่นต้นนี้นะครับ ออกมาประมาณจักเมตรนะครับเพราะมันต้นใหญ่นะแล้วแต่ครับแล้วแล้วแต่ขนาดว่าระบบหักหักไฟมันเนี่ย มันจะไปฮอดใสนะครับ ของผมก็จะกาไว้ประมาณสัก <coughs> เมตรหนึ่งนะครับ ในการฝังนะฮะนี่ฮะ ในการฝัง ในการฝัง นี่ เดี๋ยวผมก็จะขุดนี่ครับขุดประมาณนี้นะครับนี่โค่นนะครับอันนี้นะฮะ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมเอาเห็ดว่างไว้ก่อน นี่ เห็ดคนเดียวนะครับว่ามีคน ถ่าย ก็จะอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝังนะครับ ประมาณนี้ ฮะ นี่ฮะ ฝังเข้าไปให้มันเจอ นี่ครับ ไปตัดหากฝอยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะระบบระบบหากฝอยของต้นยางนาครับนี่ฮะแมนเบิร์ดแหละครับนี่นี่ นี่ฮะนี่นะครับเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นี่ ผมก็จะมา วางไว้ตรงนี้นะครับ นี่นี่ครับ นี่ครับ ระบบหากฝอย ระบบหากฝอยของต้นยางนานะครับนี่ฮะประมาณนี้ นี่ครับ ตึ๊บ เห็ดดอกนี่นะครับ นะฮะ เห็ดดอกนี่ ผมก็จะ ขยำมันแน่จักหน่อยเพราะมันใหญ่ดอกใหญ่ นี่ฮะผมก็จะลงนี่เลยนะครับ นี่เลย แล้วก็กบนะครับ กบนะครับ กบไปเลยนะฮะ พอระบบ หากต้นยางนามันได้ อ่า อ่า พอเห็ดนะครับ มันเปื่อยนะครับ เชื้อเห็ดที่จะเป็นสปอร์เห็ดระโงกนี่มันก็จะไปเกาะนะครับหากยางนานะครับ แล้วมันก็จะเห็ดให้ปีนานะครับแล้วมาเบิ้งนะครับ ปีนานะครับ ว่ามันจะออกเห็ดบ่จุดนี้นะครับ ปีนานะครับ นี่ฮะ นี่ฮะปีนี้ปีนานะครับ มาเบิ้งครับว่ามันจะออกเห็ดบ่ กบเสร็จก็เอาใบยางหน้าแหละครับ ปกๆนะครับ ประมาณนี้ ปกๆไว้นะครับ แค่นี้ครับผมในการลงเชื้อเห็ดแบบ ดอกแก่นะครับ อันนี้คือดอกแก่ถ้าไผมีดอกแก่ ถ้าไผมี มีเห็ดระโงกหลายนะครับ นี่ฮะ ก็สามารถที่จะลงแบบนี้ได้แต่ว่ามันจะเปลืองนะครับสิ้นเปลืองเห็ดนะฮะ เพราะว่ามัน บ่แม่นเอาไปการไปปั่นนะครับเข้าลงเลย นี่ฮะ ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับเข้ากับมาเบิ้งนะครับปีหน้านะครับต้นนี้ นะครับว่าจุดนี้มันจะออกเห็ดบอนะฮะพอระบบรากมัน มันดูด เชื้อสปอร์เห็ดมันไปก่อแล้วเนี่ยระบบฮากมันก็จะขยายไปเรื่อยนะครับก็จะเป็นเซนไปเรื่อยนะครับบริเวณนี้ก็จะออกเห็ดนะครับ ก็โดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้ นี่ครับการลงเชื้อเห็ดง่ายๆนะครับแบบดอกแก่บ่ยากครับขอแค่ว่าให้มี ดอกแก่เห็ดระโงกนะครับ แต่มันจะค่อนข้างที่จะ ใส่ต้นทุนสูงนะครับ ถ้าไปซื้อก็ เอามาลงนี่ก็อันนี้แต่ว่า เขาก็นิยมเป็นแบบราดก็ได้ครับราดน้ำเชื้อเห็ดมันก็จะถึกแน่นะครับ พอแบบนั้นมันก็จะเป็นแบบอีกแบบนึงนะครับ นี่ฮะ รุ่นครับปีนานะครับลงปีนี้นะครับ ลงฝนปีนี้นะครับมือมือนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ถ้าบ่มีอย่างผิดพลาดนะครับถ้าเชื้อมันเกาะระบบฮาก ต้นยางนานะครับจุดนี้นะครับฝนฝนปีหน้าครับมันต้องออกนะครับนี่ฮะ มันต้องออกนะครับขอควรระวังนะครับในการในการ อันเนี้ยก็คือ ต้องขอควรระวังเลยนะครับในการลงเชื้อเห็ดนะครับที่จะเฮ็ดให้ เห็ดระโงกบ่ออกนะครับ มันมีหลายสาเหตุนะครับสาเหตุแรกนะครับสาเหตุที่หนึ่งนะครับ พื้นที่ที่เราลงเนี่ยมีสารเคมีนะครับ มีสารเคมี มันจะเฮ็ดให้ เชื้อเห็ดตายนะครับเพราะว่ามันไวต่อพวกสารเคมีนะครับ สาเหตุที่สองนะครับ พื้นที่ข้างๆนะครับเพิ่นมีการฉีด สารเคมีต่างๆนะครับปิวมาใส่ที่เฮ้านะครับ ตัวนี้ก็ เฮ็ดให้เชื้อเห็ดตายนะครับบ่เกิดนะครับสาเหตุที่สองสาเหตุที่สาม นะครับสาเหตุที่สามก็คือสภาพแวดล้อมนะครับอันนี้คือปัจจัย ควบคุมที่ยากนะครับสภาพแวดล้อมนะครับภายนอกฝนฟ้าอากาศนะครับ ว่ามันเอื้อหรือเปล่านะครับ ฝนฟ้าอากาศนะครับปัจจัยที่สี่นะครับ ก็คือ อ่า ความโปร่งแสงนะครับความทึบไปหนาไปของ ของต้นไม้นะครับถ้ามันลมไปมันโฮมไป แดดส่องบ่ถึงมันก็บ่ออกนะครับ นะครับ ก็คือเป็น สี่สาเหตุหลักนะครับที่เป็นหยัง บางคนที่เอาเชื้อเห็ดไป แล้ว บ่ประสบความสำเร็จนะครับ คือบ่ออก มันคือบ่ออกลงแล้วคือบ่ออกนะครับมันก็บ่ได้ง่ายปานนั้นนะครับแล้วก็มันก็บ่ได้ยากนะครับขอให้เราเข้าใจนะครับ ในการลงเชื้อเห็ด นะครับ โอเคครับผม